สวัสดีครับ ก็มารีวิวการกินขนุนนะครับ อืม อร่อยนะครับผม ขอบคุณพี่สมพิษผิวผ่องนะครับ ที่เอาขนุนมาฝากนะครับ อืม หวานมากครับผม หวานมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวกินก่อนนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปนิดนึงขอหยิบก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วครับ อืม เคี้ยวไม่ละเอียดนะครับ เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง มันกินได้อีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ โหฉีกก่อนนะครับ อืม โอ้โอ้โอ้ ฉีกนะครับ ฉีกนะครับ ดูเนื้อนะครับ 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 ฉีกนะครับ นะครับ ว้าว ใครเอ่ยที่ผมเห็นใบหน้าผมนะครับ ว้าว โอเค อืม อร่อยมากๆนะครับผม โอเคนะครับผม จบ คลิปไว้ในตรงนี้นะครับผม